สวัสดีครับ ผมต้นสุชาติชวางกูรครับ แรงบันดาลใจของการได้มาบวชในครั้งนี้กับโครงการสยามวงศ์รุ่นที่สองก็เป็นด้วยเมตตาของสมเด็จพระธีรยานมุนี เจ้าวาดวัดเทพศิรินทร์ท่านเป็นองค์อุปัชฌาย์ให้กับพวกเรา และอีกสิ่งหนึ่งก็คือเหตุที่เกิดโครงการสยามวงศ์นั้นก็เพื่อเป็นการสืบสานรักษาพุทธศาสนา ซึ่งครั้งหนึ่ง พระพุทธศาสนาในในประเทศไทยของเรานี้ก็คือการสืบสานรักษามาจากนิกายลังกาวงศ์และเมื่อในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ความวุ่นวายทางการเมือง แล้วก็บ้านเมืองเขาไม่สงบนะครับ ศาสนาพุทธ ในศรีลังกาก็ทรุดโทรมลงไป ก็จึงได้มีการจัดพระธรรมทูตเป็นนิกายสยามวงศ์ซึ่งก็มาประดิษฐานอยู่ในศรีลังกาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ หลวงพ่อสมเด็จพระธีรยานมุนีท่านจึงได้เห็นถึงสิ่งเหล่านี้ที่มันเป็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เราควรจะต้องเรียนรู้และสืบสานรักษา วงของการเผยแพร่ศาสนาพุทธของเราให้มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน และก็เป็นเหมือนกับ บ้านพี่เมืองน้องนะครับ ที่เราเป็นชาวพุทธเหมือนกัน เราก็ควรจะได้มาศึกษาเรียนรู้ นอกจากนั้นในศรีลังกานี้เราก็เคยมีพระเถระจากประเทศไทยของเราหลายรูป รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ที่เคยเสด็จมาบรรพชาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันมากมาย ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ก็ได้รับความเมตตาเป็นพิเศษจากศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุที่ท่านจะมาบรรยายให้กับพวกเราให้ความรู้กับพวกเราเพื่อที่จะไปเล่าให้กับน้องๆ แล้วก็คนที่บ้านและคนที่ไม่ได้มาได้ฟังและเข้าใจ ก็หวังว่าทุกคนจะมาเยี่ยมศรีลังกากันมากขึ้นนะครับ เป็นเมืองที่สวยงามมากๆ มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล และผู้คนที่นี่ก็น่ารักมากๆเลยครับ เชิญมานะครับ ขอบคุณครับ